รถเต็มดอนเลยรถเต็มศาลปู่ตาเลยมันต้องมีหยังเกิดขึ้นแน่นอนหาเต้ว่ายีนี่หาคนบ่พอพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ้ามี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองหาคนบ่ทันพอคนไปใส่เบิดมีแต่รถอะเต็มเลยเอาพี่น้องศาลปู่ตาเฮาแต่ว่าคนไปใส่สงสัยว่าโอ้ยอายอายเด้พุ่นคนพี่น้องเขาเจ้ามาหยังเฮาบ่ฮู้เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งกันพี่น้องว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดอีหยังพี่น้องผมพี่น้องว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันอ่ะเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งกันเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆเป็นพิธีเป็นพิธีแปลกๆที่ว่ามีบ่ฮู้เพิ่นก็บ่ได้เชิญว่ามีดอกแต่ว่ามีต้องมามาเองเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเข้าไปทางพี่ <laughs> เลี้ยงสอดนี่ว่ามีมักคือหยังว้าวลงไปนี่เลยเฮาเห็นว่าผาดำๆพุ่นโอ้เดินสายไฟมานี่มีสายไฟพร้อมพี่น้องอืมอืมทางเขาคนปวดทางเขามาพร้อมต้นไม้กับตะยานตะยานนี่เพิ่งเนี่ยว้าวว้าวอืมไปเฮาโอ้เพิ่นพี่น้องว่าพิธีแบบนี้เป็นพิธีคล้ายๆอีหยังบอกบ่าวมีมาเนี่ยคือสงสัยล่ะกะใครอยากฮู้แต่ว่ากะเออเพิ่นบ่เชิญดอกหั้นสิมาพุ่นน่ะระยงระยางความสวยงามระยงระยางพุ่นเฮ้ยไฟเทศเขาได้บ่พี่น้องเพิ่นกวดน้ำอืมเอาว่าอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถาวิวัจจันตุสัพพะโร
เดี๋ยวเขาขออนุญาตนะครับเนาะสาธุสาธุ
มาเต
อืม
ภวัตวัน
อืมพุ่นนะด้วยอาหารหวานข้าวเดี๋ยวเราต้องเป็นลักษณะว่าเฮาสิกินข้าวก้นบาตรกินนำกันพี่น้องมีความสุขกินแล้วมีความสุขสุดใจแน่นอนมันเป็นหมายที่บ้ามีพอสิ่งเร้นลับสิ่งลี้ลับสิ่งประหลาดประหลาดเกิดขึ้นอยู่ในไม้นี่บ่มีต้องมาถ่ายมาถอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับนะนี่ อืม เดี๋ยวเอาไปอิหยังบาดเทหอน้ำ ฮะ เพิ่นเทน้ำเพิ่นเทน้ำ ว้าว อ่ะ อ่ะ ไป อืม เบิ่งเพิ่นสันเขา เพิ่นสันแล้วเฮาก็ดึกเลยพี่น้อง ในป่าลึก ในป่าลึกเลยนี่
จาตกตาอุราราปรัญจะภิกขุนามนุปทินนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก
สวยงาม
วัฏโก ภรวัฏ วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพดาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา
เบิ่ง เบิ่งรอบนอกเนาะพี่น้องเนาะอนุโมทนาสาธุขอขออนุญาตบาดคำ
ทีภะ
บ่แห้งบ่ได้ซุ่มแม่ออกเพิ่นเหลียวเบิ่ง
ริอายุจวันโนจะโภ วุฒิจยาสวาสจวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
กับบ่หลายแต่ว่าคันมื้ออื่นเพิ่นอยู่อีกคนจะน่าจะหลายกว่านี้พี่น้องนี่บรรยากาศ เบิ่ง รอบรอบไปด้วย ต้นคอยเคียใหม่ คันมากลางคืนนี่บ่าวมีบอกเลยว่า หลอน หลอนสุดหลอนนะ เบิ่งศาลปู่ตาเห็นบ่ล่ะ
เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะ
นี่นะ
ยุตตาราอาจาริโยปาการาจามาตาปิตาจายาตากาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพัมมามาราชาอินทาจา
โอ้เพิ่นให้อ้อมไป
กาปาราชาเทวา
ย่างเสียงดัง <laughs> ชาติเพิ่นว่าอยู่เด้อ โอ้ยก็คือจังลอยมานี่บ่าวมีก็ได้เกรงใจเกรงใจนี่ เอามาถ่ายพี่ก็อยู่นี่กลางป่ากลางป่าเด้พี่น้อง กลางป่าเด้นี่
อันตุระเปเทวาสันตุมาทานาเทธานัง สันตาเนนาธัมมายาวะนิพพานาตุมามังนาสันตุสัพพะทาเยวายะตาชาโต ภะเวอุจุติตังสติปัญญาสันเตโกวิริยังขีนามาราระพันตุโนกาสังกาตุจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวารุณาโตธัมโมนาโตวารุตตะโมนาโตปัจเจกาพุทโธจานันตุนาโต มาเม อาเมนะมาโลกาสังละปัน
มานะจบแล้ว พากันไป โอ้ อืมเอา จังไดก็เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ หมาย นี่ ถ้าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังกันพิธีต่อไปเนี่ยบ่ฮู้ นี่นี่ก็ประมาณสองโมงกว่าเกือบสองโมงครึ่งแล้วนะ อืม ขณะนี้ พี่น้องกำลังอยู่บ้านสร้าง ตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรพี่น้อง ว้าว อ่ะ อืม ว้าว อาจารย์อาจารย์ ไปเดี๋ยวเราเก็บภาพ เดี๋ยวเราเก็บภาพจะเข้าแล้วก็เราก็จะต้องกลับกันล่ะพี่น้องเพราะว่าเราบ่น่าสิมีส่วนเกี่ยวข้องอิหยังกับเพิ่น อืมเราบ่น่าสิมีเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องอิหยังกับเพิ่นส่วนข้าวส่วนน้ำพอถวายอ่าพวกพระอาจารย์เพิ่นแล้ว หึ ทางใดป้ายเขียวบ่ เข้าไปทางใด หึ เพิ่นบ่ ผมว่าแม่เป็นตาข่อยบ่หลงป่าตัวล่ะ บ่หลงแม่นบ่ อุ้ยย้านเนาะ เพิ่นว่าย่างไปทางหมา ครับครับขออนุญาต เมียงสวรรค์ ต้องไป บ่ตายก็ได้ขึ้นสวรรค์มึงกันนะไปเบิ่งกัน ไสอู้เป็นทางย่างเพิ่นย่างธุดงค์เอ้า พอออกแม่ออกเพิ่นว่าให้มาว่าซั่น โอ้เป็นทางเป็นทางย่างเข้าไป เพิ่นต้องขออนุญาตด้วยครับเด้อเอาส่วนทางเพิ่นก็คงจะสันเขาอืมส่วนบ่าวมีเพิ่นบอกว่าย่างมาทางสวรรค์ว่าซั่นมันเป็นจังได ว้าว เป็นทางอุ้ยขนลุก ขนชิงลุกพี่น้อง ขนชิงลุกอะขนชิงลุกอะ เฮ้ย เอา เฮ้ย หมู่เจ้ารอข่อยบ่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย เป็นทางมาจังซี่ อุ้ยบ่เคยเข้ามาพี่น้อง นี่แหละครั้งแรก อืมเป็นตาหนูหลายแท้ อืม ฮึ เอ้า เพิ่นทางทางเข้ามาจัง เฮ้ย เพิ่นรอบ่ามีเข้ามาที่นี่ เอ้า มันสวยงามหม้องนี้ข้อยว่าบ่สวยงาม อืม เป็นป่าเขียว เข้ามาจั่งซี้ เข้ามาจั่งซี้ เฮ้ย เพิ่นพากันมาหยังนี่พี่น้อง ว้าว เฮ้ย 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 มันมีสถานที่แบบนี้อยู่ในป่า อยู่ในป่าเลิกอยู่ใน ว้าว ว้าว เฮ้ย อิหยังบ่พี่น้อง เฮ้ย เกิดมาฮอกก็เคยพบเคยเห็นนี่แหละพี่น้อง เออเออเออ เฮ้ยอิหยังวะ เอาเพิ่นพากันเฮ็ดอิหยังพี่น้อง อุ้ยบ่ามีบ่กล้าย่างต่อขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่ามีบ่กล้าย่างต่อว่ะ เฮ้ยเอ้า มองนี่อิหยังบาดนี่ เฮ้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อ เป็นฮอยคนย่าง ย่างอ้อมไปเบิดเลย เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องอุ้ยก็ยอมรับว่า ตะลึงพึ่งเพื่อนพระธุดงค์เป็นพระสายวัดป่าเป็นสายธุดงค์เพิ่นมาเอ่อ มาปักกลดอยู่พี่บาทชาวบ้านฮู้ก็เลยมีความเลื่อมใจใสศรัทธามาจังหัน แต่ว่ามองนี่เพิ่นบอกให้บ้ามีย่างเข้ามา บ้ามีก็ย่าง แล้วมันได้อีหยังเกิดขึ้นคันย่างเข้ามานี่บ่เอาน้ำเหลวพอแล้วพี่น้อง เป็นตามีงูใหญ่เป็นตามีไดโนเสาร์แท้ ว้าว ว้าว ขอบคุณครับซ้ำนี่ก่อนบ่ไหวว่ะ โอ้ยบ่เอาแล้วพี่น้องบ่ไหวว่ะ